และนี่แหละครับก็คืออีกหนึ่งสถิติที่โลกต้องจารึกเอาไว้นะครับเมื่อทางอัลฮิลาลนะครับตอนนี้สร้างสถิติครับชนะติดต่อกันทุกรายการ ยี่สิบแปด นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับและนี่แหละครับก็คือสถิติสูงสุดตลอดกาลของโลกใบนี้นะครับนับตั้งแต่โลกใบนี้เคยมีมาครับไม่เคยมีทีมไหนบนโลกใบนี้นะครับที่จะชนะคู่แข่ง ยี่สิบแปด นัดติดต่อกันนะครับและนี่คือทีมแรกที่ทำได้เรื่องจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นเกมเลกที่สองนะครับอัลฮิลาลนะครับทีมจากซาอุดิอาระเบียยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างอัลอิติฮัดนะครับนี่ก็ทีมจากซาอุดิอาระเบียเหมือนกันครับปรากฏว่าเกมนี้นะครับอัลฮิลาลนะครับก็ชนะทางอัลอิติฮัดไปสองประตูต่อศูนย์นะครับสกอร์รวมสองนัดนะครับทำให้อัลฮิลาลนะครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยการชนะอัลอิติฮัดสี่ประตูต่อศูนย์ครับผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับโดยในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับทีมอย่างอัลฮิลาลจะไปเจอทีมอย่างอัลไอนะครับทีมจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งในรอบแปดทีมนะครับก็สามารถชนะจุดโทษทีมของคริสเตียโนโรนัลโดมาแล้วครับ และชัยชนะในเกมนัดนี้นะครับส่งผลให้ตอนนี้นะครับทีมอย่างอัลฮิลาลนะครับสร้างสถิติโลกขึ้นมานะครับด้วยการชนะคู่แข่ง ยี่สิบแปด นัดติดต่อกันทุกรายการนะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยมีทีมหน้าไหนทำได้มาก่อนละครับ นี่แหละครับด้านล่างนี่คือทำเนียบนะครับทีมที่ชนะติดต่อกันบนโลกใบนี้ได้มากที่สุดครับตอนนี้สถิติใหม่เป็นของอัลฮิลาลนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าของสถิติเดิมนะครับเป็นทีมอย่างเดอะนิวเซนต์นะครับทีมจากเวลสร้างสถิติชนะคู่แข่งติดต่อกันได้ถึง ยี่สิบเจ็ด นัดนะครับในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับจากนั้นนะครับก็มีทีมอย่างอาแจ็คเคยทำได้นะครับชนะไป ยี่สิบหก เกมติดต่อกัน ยี่สิบห้า เกมติดต่อกันนะครับแมนซิตี้ครับก็เคยทำได้นะครับแต่ว่าชนะไป ยี่สิบเอ็ด เกมติดต่อกันครับบาเยิร์นเคยชนะ ยี่สิบสาม นัดติดต่อกันนะครับแต่ก็ถือว่ายังไม่ยอดเยี่ยมเท่ากับทีมอย่างอัลฮิลาลนะครับอัลฮิลาลนี่โอ้โหตอนนี้ ยี่สิบแปด เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับก็สถิติก็ยังสามารถเพิ่มต่อได้เรื่อยๆด้วยนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าสถิติของเขานะครับจะจบลงที่เท่าไหร่ล่ะครับ สำหรับทีมอย่างอัลฮิลาลนะครับตอนนี้พวกเขานี่สามารถลุ้นทุกรายการที่ลงเล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลีกซาอุดิอาระเบียครับตอนนี้นำทีมรองจ่าฝูงอย่างอัลนาเซอร์แบบหายห่วงครับก็มีโอกาสคว้าแชมป์สูงครับบอลถ้วยในประเทศก็มีโอกาสลุ้นนะครับแล้วก็เกม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกตอนนี้ก็ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ก็ถือว่ายังคงดาหน้าลุ้นทุกรายการที่ขวางหน้าอยู่นะครับ ย้อนกลับไปในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับพวกเขาก็มีการเสริมทัพนักเตะมาหลายต่อหลายคนนะครับไล่ตั้งแต่เนย์มาร์จูเนียร์แต่อย่างไรก็ตามครับเนย์มาร์จูเนียร์เล่นแค่แป๊บเดียวนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บก็ไม่สามารถลงเล่นมาได้โดยตลอดในฤดูกาลนี้นะครับแต่ที่เหลือนะครับฤดูกาลนี้ครับก็นำทัพโดยนักเตะอย่างคูลีบาลี่นะครับนักเตะอย่าง รูเบนเนเวสครับเซอร์เกมิลินโควิดซาวิดนะครับนักเตะอย่างเมาคอมพวกนี้นะครับนักเตะที่ซื้อมายาซีนโบโน่นะครับก็ถือเป็นแต่ละตัวที่เสริมมาและทำให้ทีมแข็งแกร่งนะครับทำให้ทีมนี้บินสูงในฤดูกาลนี้เลยนะครับอีกอย่างนึงที่ต้องชมนะครับฮอเก้เฮซุสครับฤดูกาลนี้ทำทีมได้ดีมากๆครับ ซึ่งหลังจากที่ทุบสถิติโลกได้นะครับฮอเก้เฮซุสครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับโดยเขาก็บอกว่าดีใจแล้วครับที่สามารถทำสถิติโลกได้แต่อย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดในฤดูกาลนี้ครับเป้าหมายสูงสุดในฤดูกาลนี้นะครับนั่นคือการคว้าแชมป์ลีกของซาอุดิอาระเบียคว้าแชมป์บอลถ้วยและคว้าแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับ และนี่นะครับก็คือทีมที่ชนะติดต่อกันได้มากที่สุดบนโลกใบนี้นะครับขอปรบมือดังๆเลยนะครับให้กับทีมอย่างอัลฮิลาลนะครับก็ต้องมารอดูครับว่าฤดูกาลนี้จะสามารถคว้าแชมป์ได้กี่รายการนะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับที่เห็นอยู่หน้าจอนะครับน้ำมันเพื่อสุขภาพเอเมอรัลนะครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับน้ำมันเอเมอรัลครับ